น้องบีก็มาเจอ <laughs> ร้านขายเครื่องบินร่อนนะครับ เนี่ยครับ เครื่องบินร่อน เอาเลย ปล่อยเลย ฟิว โอ้ <laughs>
ก็มันมีนกด้วยล่ะ
โอ้โห ใหญ่มากครับ นู่นขึ้นไปนู่นครับ
แล้วมันมีทาง
โอ้
ก็มันมีทาง
ว้าย มาดูอันนี้ดิครับ นี่ อันนี้โดนนกนะครับ โดนนกจิกกินไส้เห็นไหมครับ นี่จิกกินไส้ในท้องนู่นน่ะ มาดูความน่ากลัวของเปรตวัดม่วงนะครับ เนี่ยครับ ความน่ากลัวของเปรตวัดม่วงนะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ น้องบีน้องบิ๊กอยู่บ้านว่างๆนะครับ
ไปดูผีกัน
ก็เลย เราจะพากันไปดูผีกันนะครับ วันนี้น้องพิกจะพาลิงไปดูผีด้วยนะครับลิงร้องไง <laughs> นี่นะครับ
ผมเกือบปีลิงพอดีเลย
เดี๋ยวจะพาลิงไปดูผีด้วย
ผม
ตามไปดูกันนะคร
เยั
บ
้
สวัสดีครับ น้องบีน้องบิ๊ก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องบิ๊กกลัวนะครับ น้องบิ๊กบอกไม่กล้าไปยืนไปอีกนิด ไม่กลัวลูกเข้าไปอีกนิดนึง ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ น้องบิ๊กก็มายืน อยู่ที่เท้าผีเปรตนะครับ โอ้โห เพื่อนๆครับ เท้าผีเปรตสูงมากนะครับ สูงมาก ดูน้องบิ๊กยืนนี่ครับ น้องบิ๊กยืนก็ หัวนี่แค่เลยตะตุ่มผีเปรตขึ้นมานิดเดียวเองเห็นไหมครับ เนี่ยเรามาดู โอ้โห ตัวสูงมาก มือก็ใหญ่นะครับ มือใหญ่แขนยาวนะครับ โอ้โห นู่นครับ แลบลิ้นนะครับ สูงริ้วเลย เนี่ยครับ เนี่ยครับ ดูน้องบิ๊กยืน น้องบิ๊กยังกลัวเลย น้องบิ๊กบอกน้องบิ๊กกลัวไม่กล้าเข้าไป นู่น ส่วนนั้นเปรตตัวเมีย เปรตตัวเมียดูพุงดิครับ พุงนี่ป่องทุกตัวเลย ผอมนะครับ ผอมแต่ว่าพุงป่อง เห็นลูกกระตาไหมครับ ลูกกระตานี่ปิ้นออกมาอยู่นอกนะครับ เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆดู ลูกกระตาผีเปรตตอนนี้มันตอนบ่ายนะครับ มันจะย้อนแสงนิดนึง เนี่ยครับ ลูกกระตาปิ้นออกมาอยู่นอก เห็นไหมครับ แต่ว่าลิ้นนี่ยาวมาก เนี่ยครับ ลิ้นยาวเลย โอ้โห ลิ้นยาวเลยครับเพื่อนๆ ลูกกระตาก็ปิ้นออกมา ลิ้นนี่ห้อยลงมาถึงพุงเลยนะครับ นี่น้องบิ๊กก็ยืนตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ใครที่ทำบาปนะครับ ใครที่ทำไม่ดีนะครับ เด็กคนไหน ทำไม่ดีกับพ่อกับแม่นะครับ ดื้อเป็นเด็กดื้อไม่ขยันเรียนหนังสือนะครับ นี่เลย
คนนี้ดื้อ
ใช่ เนี่ยต้องลงไปอยู่ในกระทะทองแดงนะครับ นี่ถามพี่บีดูพี่บีอยากลงกระทะทองแดงไหมครับ
ไม่อยากครับ
ไม่อยากงั้นพี่บีต้องเป็นเด็กดีนะครับ น้องบิ๊กด้วยนะครับ
พี่เมื่อกี้พี่ไปถ่ายรูปแบบผีเปรตตรงนู้น
เนี่ยไม่งั้นก็ต้องลงกระทะทองแดงแล้วเป็นไงครับ
ก็เลยตามหาพ่อไม่เจอพี่
เห็นไหมโดนยมทูตเอาหอกทิ่มเห็นไหม
เมื่อกี้แล้วถ้าเราแบบเจาะแต่ว่าไม่ร้องอ่ะ
อ้าวร้อง
ไม่ร้อง พี่
เนี่ยโดนยมทูตเอาหอกทิ่มหน้าอกเป็นไงครับเลือดไหล
กี้พี่บอกว่า เมื่อกี้ ไม่ใช่แล้ว
ดูแลบลิ้นสิครับแลบลิ้นออกมาบอกโอ้ยเจ็บมากไม่ไหวแล้วเจ็บเหลือเก
พี่ ตัวละตลกไหมตัวแมวตลกไหมพี่
ิน เจ็บแล้วไม่ไหวเหลือเกินแล้วก็ดูคนนู้นคนนู้นนู่นคนนู้นกำลังจะถูกจับโยนลงมานู่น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 เห็นไหมยมทูตยกแบกขึ้นไปเห็นไหมครับ
เหรอพ่อ
แล้วก็จะจับโยนเข้ามาในกระทะนี่ จับโยนเข้ามาว้ายไม่อยากลงไม่อยากลงคนนี้ล่ะ นี่คนนี้ก็ตะกุยตะกายออกมาเห็นไหมครับนี่ คนนี้พยายามจะออกมาจากกระทะเพราะว่าในกระทะมันร้อนใช่ไหมครับ
แล้วเขาออกมาได้ไหม
นี่ไงเขากำลังจะตะกุยออกมา
แล้วเขาออกมาได้ไหมเนี่ย
ออกไม่ได้
ทำไม
ถ้าออกมาก็โดนยมทูตเอาหอกจิ้มแล้วก็จับโยนเข้าไปใหม่ นี่ไงเห็นไหมครับนี่
พ่ออันนี้พลาดจริงเหรอเนี่ย
เนี่ยแหละเขาอยากออกมาเพราะว่าในกระทะมันร้อนใช่ไหมนี่ในกระทะทองแดงมันมีแต่เห็นไหมถ่านร้อนๆไฟร้อนๆดูสิครับ นู่นน่ะมีถ่านมีไฟร้อนมากดิพยายามจะออกมา โอ้ย
พอแล้วถ้า ยืนเดี๋ยววันนั้นไม่ร้อนแล้วก็
ร้อนนี่ไงร้อนมากบอกว้ายเห็นไหมเนี่ยแต่ละคน
พ่อครับ
แลบลิ้นกันร้อนมากครับ
พ่อ แล้วไม่ใช่พอเราไปก็ไม่ต้องลงโทษแล้วว่าโดนพ่อโดนลงโทษสะสมแล้ว
โอ้ยโดนลงโทษอย่างนี้แหละทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนทั้งปี เพราะถ้าลงตกนรกอ่ะตกนรกก็ต้องโดนลงโทษอย่างนี้ตลอด
ไอ้บ้าไอ้ เหรอ
ใช่โดนลงโทษตลอดถ้าตกนรกอ่ะ ไม่มีวันไหนให้พักผ่อนเลย
ทำไม
เพราะว่าตกนรกไงลูกเพราะว่าเป็นคนไม่ดีไง
พี่แล้ว เมื่อกี้พี่เห็นคนขี่ไก่ต๊อ
เป็นคนไม่ดีเนี่ยข้างล่างก็สุมไฟเห็นไหมนี่ ข้างล่างก็จะจุดไฟอย่างเงี้ยร้อนระอุเลยสุมไฟให้ร้อน เนี่ยลองออกมาสิออกมาก็โดนจับโยนเข้าไปอีก
ว่าอะไรทำไมเขายังไม่จับอ่ะทำไมเขายังไม่จับ
ไปเล ย เนี่ยยังกำลังแทงคนนู้นอยู่ นู่นกำลังเอาหอกแทงหน้าอกคนนู้นอยู่นี่เดี๋ยวก็มาจับจัดการคนนี้อีก เนี่ย
แล้วถ้าเขารีบวิ่งหนีล่ะ
วิ่งหนีไม่ทันวิ่งหนีไปไหนรอดยมทูตเยอะ
เหรอ
ยมทูตมีอยู่ทั่วไปเลยเยอะมาก
ไม่ใช่ทำไม
น้องบีอ่านสิน้องบีอ่านสิ น้องบีอ่าน
บาป เมื่อเป็น
มนุษย์
มนุษย์
ชอบ
ชอบ
ทำอะไรครับ
โกง
โกงหลักเขต
โกหลักเขต
ที่ดิน
ที่ดิน
เมื่อตาย
เมื่อตาย
ต้องมานั่งเฝ้าต้องมานั่งเฝ้า
ต่อมานะ ต้องมานั่งเฝ้า
หลักเขตที่ดิน
หลักเขตที่ดิน บาป นะโยม
อ้าวบาปนะโยมเห็นไหมพระท่านบอกบาปนะโยมนี่มาดู
โยมคืออะไรพ่อ
โยมก็คือญาติโยมไงพระท่านเรียกว่าโยมนี่อันนี้ก็เป็นหัวเป็นไร
ควาย
หัวเป็นไรบีบิ๊กบอกที่หัวเป็นไร
เป็นควาย
ควายแล้วอันนั้นล่ะนี่อะไรหัวเป็นไร
ไม่รู้ ไม่รู้
วัว
วัว
แล้วนี่ล่ะหัวเป็นไร
หมา
หมาแล้วอีกตัวหนึ่งหัวเป็นไร
เพื่อนบี
โอ้
เพื่อนบีสวัสดีอันหนึ่ง
ย นี่อันนี้ หัวเป็นไรแพะถูกต้องแล้วอีกอันหนึ่งงูถูก
แพะ งู เพื่อนบีสวัสดีเพื่อนบี
จระเข้อ่ะ
เสือ
เสือ
ลิง
ลิง
กวางช้าง
กวางช้างอ้าวลิงลิงลิง
พ่อ ลิง
นี่บีเอาไปทักทายเพื่อนหน่อย
สวัสดี
สวัสดีเพื่อน มาเจอกันอีกแล้วนะโอ้ยจ้าเอ๋ที่ <laughs> ถือหัวไปด้วยนะเดี๋ยวหัวหาย บีบิ๊กเห็นไหม
เห็น
เนี่ย
อันนี้ก็ดินขอบมาเหมือนกัน
ใช่ระวังหัวหายเอาถือหัวไปด้วยโอ้โหแลบลิ้นยาวมากเลยครับนี่ โอ้ยลิ้นยาวเฟือยเลยนี่ถือหัวตามไปด้วยนะ เดี๋ยวหัวหายนะนี่ท่านยมก็ยืนคุมอยู่ข้างหลัง โอ้ยนี่ครับเอาโซ่ล่าม โซ่ล่ามแล้วก็เอามีดดาบแทง
ทำไมไม่เอาทำไมไม่เตรียมกาวมาติดหัว
อ้าวน้องบิ๊กบอกทำไมไม่เอากาวมาติดหัว <laughs> โอ้อันนั้นมีปืนด้วยอันนี้ท่านโยมถือปืนเท่มากเลยน้องบีน้องบิ๊กดูสิ นี่ท่านโยมถือปืนด้วย เนี่ยครับท่านโยมถือปืนจิ้มเข้าไปที่หน้า เนี่ยครับ
เท่มาก
ใช่เนี่ยมีอันเนี้ยที่มีท่านโยมถือปืนเนี่ยโหเท่มากปกติท่านโยมจะถือดาบถืออะไรนะครับอันนี้ถือปืน นี่อันนี้ก็จะโดน ล่ามไว้แล้วก็เอาเลื่อย
พ่อมันเขียนอะไร
เอาเลื่อยเอาน้องบีมาอ่านให้เพื่อนฟัง
พ่ออันนี้โดนห้อยอันนี้โดนห้อย
โอ้โห
เมื่อเป็นมนุษย์อันนี้โดนห้อย
ใช่ใช่ใช่นี่
เสี่ยง ข้อ
อันนี้จับห้อยอยู่บนเสานะครับ
นี่มันคืออะไร
จับห้อยอยู่บนเสาแล้วก็เอามีดฟันข้างหลัง
ทำไม
เนี่ยครับ โอ้โหเอาน้องบีอ่านให้เพื่อนฟังดิ
อ่านไม่เป็น
เขาบอกว่า บาปเมื่ออะไรเป็นมนุษย์ ชอบเฆี่ยนตีพ่อแม่อ๋อ เมื่อตายยมทูตก็จะเอามีดฟันหรือว่าเลื่อยตัดมือเจ็บปวดทรมานมากโอ้โห โอ้โห บี นี่ดูต้นงิ้วหนามต้นนี้สิ นี่เพื่อนๆมาดูต้นงิ้วหนามต้นนี้ โอ้โหเอาปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป บาป ปีนขึ้นไปไม่ปีนเหรอ
แล้วข้างบนมีอะไรอยู่
ไม่ปีนก็ปล่อยให้หมากัด
ข้างบนมีอะไรรออยู่
ข้างบนเหรอโอ้ยนก นู่นพากันปีนใหญ่เลย ปีนขึ้นไปนู่นเลือดไหล
แล้วพอขึ้นไปถ้าขึ้นไปสุดจะโดนอะไรต่อ
โดนนกจิก นู่นโดนนกจิกเล่นงานอยู่ข้างบนนู่นนะครับ
แล้วทำไมขี่นกล่ะ
โดนนกจิกอยู่ข้างบน
แล้วทำไมถึงไม่ขี่นกล่ะ
ขี่นกไปเหรอ
ขี่นกไป
โอ้น้องวิกบอกทำไมไม่ขี่นกไป นั่นมันในนิทานหรือเปล่าลูกขี่นกไปนี่ข้างล่างนี้โดนท่านยมเอาหอกจิ้ม ท่านยมก็จะเอาหอกจิ้มอย่างเงี้ยครับจิ้มเอวจิ้มก้นโอ้โห ตกลงมาก็โดนหมากัดกินเนี่ยคนนี้โดนดูคนนี้ดิ ดูผีคนนี้ไม่ใช่คนนะผีดูผีที่โดนหมากัดคอ
ไหนผี
นี่ไงผีเนี่ยโดนหมากัดคอตกลงมาโดนหมากัดคอ เอาขึ้นไปโดนนกจิก โอ้ทรมานตลอดทางแล้ว
แล้วทำไมพ่อไม่ขึ้นสุดเหรอ
แล้วต้นงิ้วนี่หนามยาวมากครับหนามยาวมาก โอ้โห ฝั่งนี้ก็โดนหมาไล่กัด นู่นไงหมาไล่กัดปีนช้าไง เนี่ยผีตัวไหนปีนช้าก็โดนหมาไล่กัด เนี่ยโดนหมาไล่กัด
และยังโดนนกติดตาย
โอ้โห นี่นกจิกลูกกระตาออกมาเลย นกอยากกินลูกกระตาครับนี่จิกลูกกระตาหลุดออกมาเลย เนี่ยโดนเจาะเข้าไปในท้องเลยครับ อันนี้ทำอะไรผิดน้องบีมาอ่านหน่อย นี่
บาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบอะไร
ชอบทรมาน
ชอบทรมานผู้
ผู้อื่น
ด้วยการเอาอะไร
หอก
หอก
แทงปาก
แทงปาก
เมื่อตาย
เมื่อตาย
ยมทูต
ลงมาทูต
ก็เอาหอก
ก็เอาหอก
แทงปาก
ปาก
ทรมานแสนสาหัส
ทรมานแสนสาหัส
นี่ไงนี่ไงลูกนี่ท่านโยมเอาหอกแทงปากนี่ไง
บาปนะโยม
นี่ท่านโยมยืนเอาหอกแทงปาก
และบาปนะโยม
เนี่ยดูครับ บาปนะโยมนี่ไง เอาหอกแทงปากอู้ทรมานแสนสาหัสจริงๆด้วย
เนี่ย ที่แบบว่าพวกเนี้ยพวกที่เป็นคนแบบฆ่าเนี่ย
ครับ ครับ
เขาบาป คนที่เป็นคนฆ่าบาป
ครับ
อย่างเช่นพวกยมทูตเขาบาปไหม
อ้าวเดี๋ยวก็อ้าวบาปไหมครับ
บาป
บาป อ้าวอันนี้เกวียนเนี่ยนี่เกวียนน้องบี เนี่ยเกวียนนี่ช่วยกันลากเกวียนช่วยกันเข็นเกวียน เนี่ยครับ เนี่ยครับช่วยกันลากเกวียน นี่ลากเกวียนเข็นเกวียนเป็นไงล่ะ เหนื่อยไหมบิ๊กอย่างนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ใช่เหนื่อยแล้วโอ้ย เหนื่อยแล้วก็โดนทรมานด้วย <laughs> น้องบิ๊กล้ม <laughs> ล้มใช่ไหมลูกเจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บ
เจ็บเจ็บมานี่มานี่มา
ไม่เจ็บ
พออุ้มมาอุ้มมาโอ้ยน้องบิ๊กล้มครับน้องบิ๊กไม่เห็นหลุม น้องบิ๊กไม่เห็นหลุม เนี่ยครับจะเห็นเปรตเนี่ยครับ จะมีผีเปรตมีผีทุกโอ้โหมีผีทุกแบบเลยนะครับ เนี่ยมีผีทุกแบบเลยเป็นสัตว์ทุกชนิดเลย เนี่ยครับฝั่งนี้จะเป็นเรื่องราวแบบรามเกียรติ์ เนี่ยครับจะมีตัวโขนตัวละคร มีหนุมาน เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับรามเกียรติ์ครับเนี่ยมีพระรามเนี่ยครับ พระราม เนี่ยครับมีทศกัณฐ์ เนี่ยครับ มีทศกัณฐ์ มีพระราม นะครับเรื่องราวรามเกียรติ์นะครับอันนี้ เป็นการต่อสู้ของหนุมาน นะครับ
ก็คือขวานของ เขาก้านกล้วยชนะ
ใช่
พระองค์ดำเขาได้ตัดคอของ
อ่า
หงสาไป
ใช่
มันก็หล่นลงไปเขาก็ตาย
ใช่ นี่ไงนี่ไงจะเห็นนี่เห็นไหมครับ จะเห็นเนี่ยกำลังสับตรงคอเลยตรงบ่าเลยเห็นไหมครับเนี่ยสับเข้าไป เขาเรียกว่าขาดสะพายแล่งเนี่ยที่เขาเรียกว่าคอขาดสะพายแล่งเลยเนี่ยครับ
แบนผีหัวขาดที่ผมในการ์ตูนเลย
ใช่เนี่ยสับ ก็โดนสับเข้าไปตรงคอเห็นไหมครับเนี่ยครับ ช้างทรงก็คือก้านกล้วยนะครับเนี่ย ส่วนช้างทรงของหงสาก็คือพายงวงแดงเนี่ยครับนี่
ใครอยู่ในนั้นเขาเป็นตา
เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับเนี่ยทรงทำสงครามยุทธหัตถีนะครับกับ มหาอุปราชาใช่ไหมมหาอุปราชาของ
โอ้โห คนนึงเขาถือปืนเลยอ่ะคน
เจ้าเมืองหงสานะครับเนี่ย
นึงเขาถือปืน
นี่นะครับ
คนนึงเขาถือปืน
น้องบีก็มาเจอร้านขายเครื่องบินร่อนนะครับ เนี่ยครับเครื่องบินร่อน
มันตักอยู่พอดีเลย
<laughs> เอาเครื่องบินร่อนเอาดึงแรงๆไหมครับต้องดึงแรงๆไหม ดึงแรงๆนะครับ ฟิวโอ้ โห โอ้ยตก น้องบิ๊กลองบ้างน้องบิ๊กให้น้องลองบ้างครับ <laughs> นี่ฟิว
โอ้แรงเยอะไปเลยครับ
เอาเลย ปล่อยเลยฟิวโอ้
ไปไหนก็ไม่รู้
<laughs> มองทันไหมลูก มองทันไหม อ้าวมาเลย แม่เสียตังค์แล้วคราวนี้ <laughs>
มีหลายแบบเลย
ปิ้ว โอ
อุ้ย้
เครื่องบินล่อน
หัวร้อน ปิ้วไปไหนนะ
หลวงพ่อใหญ่นะครับ นะครับ
พี่จ๋าเจ๋งไหมจ๊ะ
อันนี้ทางขึ้นนะครับ
อะไรนะเจ๋งไหม
ทางขึ้นจะมีพญานาคอยู่ อันนี้เด็กๆเคยเห็นพญานาคไหม
เห็น
นี่ยังไงพญานาคอยู่ตรงบันไดเนี่ยครับ ตรงทางขึ้นเนี่ยครับ พญานาคสีเหลืองกับสีเขียวเนี่ยครับ นี่นะครับ หลวงพ่อใหญ่ นะครับ เอาไปเลย น้องบี น้องบิ๊ก ใหญ่มากนะครับ
พ่อไปจับมันได้ไหมเนี่ย
ใหญ่มากเนี่ยดูสิครับ
พ่อมันไปจับได้ไหม
ไหนครับ
พ่อแล้วมันไปจับได้ไหม
จับนิ้ว จับนิ้วตรงไง เดี๋ยวแม่พาไปจับตรงนิ้ว จับนิ้วนะ ใหญ่มากเนี่ย ดูน้องบี น้องบิ๊กยืนดิครับ ยืนกันแค่นี้ครับ
พ่อตัวนู้นคืออะไร
ครับ
ตัวนู้นว่าม่วนวัดม่วน
ใช่
เสียง
น้องบี น้องบิ๊ก
นั่นไง
เนี่ยครับ นี่ฐาน นี่ฐานนะครับ ฐานหน้าตักนะครับ อ๋อ นี่ดู
พวกมันมีนกด้วยนะ
โอ้โห ใหญ่มากครับ นู่นขึ้นไปนู่นนะครับ
แล้วมันมีทางเข้าไปสู่
โอ
เพราะมันมีทางเข้า
้ เนี่ยครับ จะเป็นลานนะครับ ลานที่อยู่ตรงฐานนะครับ ฐานหลวงพ่อใหญ่เนี่ยครับ ก็จะเป็นลานกว้างอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีประชาชน มาสักการะบูชากันนะครับ เนืองแน่นนะครับ เนี่ย ถือว่าเยอะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เนี่ยครับ นี่ไงขึ้นไปแตะนิ้วครับ
เขาเรียกก็ไหว้แล้วก็ไหว้
ขึ้นไปแตะนิ้วใช่ขึ้นไปแตะนิ้วไหว้ตรงนี้ครับ ขึ้นไปแตะนิ้วตรงนี้ อ้าวไปเลย เด็กๆไปแตะเลย ให้แม่อุ้มไป เนี่ยครับ ใครที่มาก็จะมาแตะนิ้วเนี่ยแหละครับ มาแตะนิ้วขอพรท่าน นะครับ มาดูน้องบี น้องบิ๊ก น้องบี น้องบิ๊กจะแตะ น้องบีน้องบิ๊กจะแตะ อึ๊บ แม่อุ้มอึ๊บแตะให้ถึงนะบีบีแตะให้ถึงนะบี บีชูนิ้วขึ้นไปชูนิ้วขึ้นไปแตะให้ถึงอึ๊บ
ขอให้เป็นเด็ก
ขอให้เป็นเด็กดี <laughs> เป็นเด็กดีต้องขอด้วยเหรอ <laughs> เป็นเด็กดีต้องขอด้วยเหรอครับ น้องบิ๊กแตะให้ถึงนะ โอ้
อันนี้
น้องบิ๊กแตะให้ถึงนะอึ๊บเอาชูนิ้วขึ้นไปอึ๊บโอ้ <laughs> นี่ไงน้องบิ๊กแตะแล้วน้องบิ๊กขออะไร ขออะไร ขอเสร็จยัง ขอเสร็จยัง เอาแม่ขอบ้าง แม่ขอบ้าง <laughs> เนี่ยครับใครอยากขออะไรก็ขอเลยนะครับแตะนิ้วต้องขอทุกคนนะ ใครมาแตะนี่ต้องขอทุกคน มาเลย หรือว่าจะแตะเพิ่มพลังก็ได้ ไม่ต้องขอ <laughs> ไม่ต้องขอแต่ขอพลังขอพลัง
ทำไมพระมันมาแล้วเด็กเขาเข้าในนี้ได้ไหม
ครับ ไม่ได้ครับ
ทำไม
แล้ววันนี้น้องบีน้องบิ๊กก็จะกลับกันแล้วนะครับเพราะนี่ก็ใกล้จะมืดแล้วต้องรีบกลับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวผีเปรตมันจะออกมาน่ากลัวมากใช่ไหมครับ น้องบีน้องบิ๊กต้องรีบกลับก่อนนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามให้น้องบีน้องบิ๊กด้วยนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย